สวัสดีครับ วันนี้ก็มารับชมพ่องั่งพิมพ์เล็กนะครับ อยุธยานะฮะ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์เศียรตรงนะครับ แต่สภาพก็หัก สักนิดนึงนะครับคุณผู้ชมนะครับ เศียรหักนะครับ ตรงเกตนี้นะฮะเขาเรียกตรงนี้นะครับ หัก หักไปก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้เป็นพระแท้ก็ใช้ได้นะครับ คุณผู้ชม นะครับ เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ พิมพ์เดียวกันต้องสังเกตตรงนี้นะครับ คุณผู้ชม สังเกตที่ตรงจุดตำหนินะครับ เราเล่นกันเป็นจุดตำหนินะฮะ ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ จะต้องอยู่ตรงนั้นนะครับ คุณผู้ชมนะครับ ถ้าเล่นตามแม่พิมพ์นะครับ ที่ถูกต้องนะครับนะฮะ อย่าเพิ่งไปเขวนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็เพิ่งได้มาใหม่นะครับ คุณผู้ชมเพิ่งได้มา มาส่งมาถึงเมื่อวานนะครับ ก็เลยได้นำมาให้รับชมนะครับ อ่าจุดแม่พิมพ์เขาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ เม็ดหนึ่งนะครับ เป็นพิมพ์เศียรตรงนะครับ เศียรตรงขึ้นมาอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชม เศียรตรงนะครับ แต่ว่าอาจจะ พกพาแล้วก็เกิดหัก หักเหมือนกันทั้งสองตนนะครับ เห็นไหมครับ หักเหมือนกันเลยนะฮะ คุณผู้ชม เนื้อดินของเขานะครับ เนื้อดินของเขาก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็เปรียบเทียบให้ดูครับ นะครับ นี่ฮะ ทั้งสองตนนะครับ นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ คุณผู้ชม ตรงตรงด้านนี้นะฮะ จะไม่มีการใช้ตะไบนะครับ นะครับ เพราะพระผ่านการเวลามาก็เนิ่นนานนะฮะ ตะไบช่วงนั้นยังไม่เกิดนะครับ นะครับ พออยู่ในยุคสองสามร้อยปีนะครับ ก็ยังไม่มีตะไบนะฮะ สมัยก่อนนะครับ แล้วการตกแต่งตะไบด้านในนี่ไม่มีนะครับ ตรงขอบที่ผมอธิบายใน คลิปเก่าๆไว้นะครับ ด้านในพวกนี้นะครับ นะครับ ไม่มีรอยตะไบนะฮะ สังเกตได้นะครับ ถ้า ก็ต้องดูในส่วนของตัวทองเหลืองด้วยนะครับ ว่า เขาจะหล่อเนี่ย เขาไม่หล่อหนานะครับ สมัยก่อนนะครับ เขาหล่อบางนะฮะ ต้องสังเกตตรงนี้ด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ